สำหรับเพื่อนๆที่จะมาจากโคราชนะครับ ตรงนี้เป็นแยกต้นยาง ชิดขวาเลี้ยวขวามาในอำเภอคอนบุรีเลยนะครับ สังเกตง่ายๆจะมีปั๊มปตท. เดี๋ยว เติมน้ำมันปั๊มปตท.ก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวจะจับกิโลเมตรให้ดูว่า จากอำเภอไปถึงสถานที่จะไป จอดนอนแคมป์คืนนี้ระยะทางกี่กิโลนะ เดี๋ยวผมจะ reset กิโลเมตรเป็น00เลยนะ ไปถึงนู่นจะถ่ายให้ดูอีกรอบว่ากี่กิโลเมตร แล้วก็ให้สมาชิก คำนวณเอาระยะทางประมาณนี้ต้องเดินทางกี่โมง ตอนนี้ผมเริ่มเดินทางประมาณบ่าย 2:43เดินทางครับเดินทาง ตรงนี้ ใคร จะเติมน้ำมันก็เติมจากปั๊มไปเลยนะครับ หรือจะซื้อ อาหารและเครื่องดื่มก็นี่เลย หรือเตรียมมา ก็แล้วแต่ เตรียมเสบียงพร้อมหรือยังครับ เมื่อทุกท่านพร้อมจะพาไปแล้วครับ เมื่อเลี้ยวไฟแดงมานะหลังช้างแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปนะครับ ตอนนี้ก็ อยู่เมืองของอำเภอคอนบุรีนะครับ เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆสมาชิกที่ยังไม่เคยมา สถานที่ท่องเที่ยวในอำเภอคอนบุรี จะเป็นเขื่อน จะเป็นวัด จะเป็นสวนผลไม้ ก็ จะเที่ยวในรูปแบบใดแคมปิ้ง หรือ ปั่นจักรยานเส้นทางมีทางลาบเสือหมอบ ทางวิบากเสือภูเขา หรือผู้ที่ชอบความแรงสองล้อก็เป็น รถวิบากหรือรถ ออฟโรดนะ มี สถานที่ให้เที่ยวแล้วแต่ท่านจะชอบ ส่วนผมหันมาแนว นอนในรถหรือแคมป์ในรถ นี่เป็นอำเภอคอนบุรีนะ นู่นองค์ยาโมเลี้ยวขวาแล้วก็ เบี่ยงซ้าย เล็กน้อย แล้วเมื่อถึงวงเวียนหอนาฬิกาก็เลี้ยวขวา ถ้าอยู่จุดนี้แล้วสถานที่ท่องเที่ยวไม่ไกลจากตัวอำเภอ ระยะทางไม่เกิน 30 กิโลเมตร มีเยอะครับ มีเขื่อน มีล่องแก่ง ส่วนเขื่อนกักเก็บน้ำก็มีอยู่2เขื่อนในอำเภอคอนบุรีคือ1เขื่อนลำมูลบน ต้นน้ำแม่น้ำมูลนะครับอีกเขื่อนหนึ่งเขื่อนลำแชะ ส่วนอ่างเก็บน้ำก็มีอีกหลายที่ครับหลายอ่าง อุดมสมบูรณ์นะครับ เขาจอมทอง 24 กิโลเมตรนะณจุดนี้ ส่วนอาหารถ้าเตรียมมาก็ ดีนะครับถ้าไม่เตรียมก็ซื้อเข้าไปเลย เพราะไม่มีร้านค้าข้างในนะ เมื่อมาถึงจุดนี้ตรงไปก่อนนะครับแยกขวาไปเขื่อนลำมูลบนได้ไปลงน้ำตาลได้วังน้ำเขียวได้ แต่เราตรงไปก่อน ตรงนี้เป็น พื้นที่ปกครองของ อบต.ตำบลบ้านใหม่นะ อำเภอคอนบุรี เส้นทางสะดวกครับเป็นทางลาดยางสลับกับเส้นทางคอนกรีต แต่บางช่วงก็ยังเป็นลูกรังนะครับ ทางที่เราจะเลี้ยวเข้าไปเป็นลูกรัง ตรงแยกนี้เราตรงไปนะครับเลี้ยวขวาไปลงน้ำตาลได้ ไปอำเภอวังน้ำเขียวได้ เราตรงนะครับ เส้นทางนี้ซ้ายมือจะไปวัดภูห้วยทรายได้นะครับ3 กิโลเมตร เป็นวัดป่านะครับ ส่วนรถที่นำมานี่ก็ รถยนต์รถเก๋งถ้าไม่โหลดเตี้ยมาก สามารถมาได้นะ รถกระบะไม่เตี้ยมากมาได้ ออฟโรดรถตู้มาได้นะครับ เส้นทางไม่โหด นี่ครับเตรียมชะลอเลยครับที่เราจะมาสำนักสงฆ์ภูกิ่งฟ้านะครับ ที่เราจะไปนอนในคืนนี้ นี่ครับเลี้ยวซ้ายเลยครับ นี่แหละครับลองดูว่าท่านเอารถอะไรมา สามารถมาได้ไหมได้อยู่นะรถเก๋งถ้าไม่โหลดเตี้ยมากสเกิร์ตไม่ต่ำแต่ถ้าต่ำๆก็ไม่ได้นะ เพราะทางมันมีน้ำเซาะเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่ ป้ายบอกอีก8 กิโลเมตรใช่ไหม3 ล้อยังมาได้นะ ดูเอา รถตุ๊กตุ๊ก แต่รถตุ๊กตุ๊กมันสูงอยู่แล้วไม่ติด ถ้ารถใครเตี้ยก็ รถสามล้อเมื่อกี้ก็ไม่มาไม่ได้นะ เนี่ยครับเส้นทางนี้ จักรยานเสือภูเขาปั่นมันนะครับ เส้นทางก็มี ป้ายบอกเป็นระยะทางนะครับแต่ทางมันเป็นลูกรังแล้วนะครับ ทางขวาซ้ายมือก็เป็น วัดถ้ำเขาเต่าพันปี นี่ครับรถกระป๋อน้อยยังมาได้นะครับไดฮัตสุ 4 ล้อเล็ก ถ้าใครเตี้ยกว่านี้ก็ไม่น่ารอดนะ มาสามแยกนี่ก็จะมีป้ายบอกนะ อย่าหลงนะนักสงฆ์ภูกิ่งฟ้า มีธงมีป้ายบอกเป็นระยะระยะ เลี้ยวซ้ายนะเลี้ยวซ้าย อีกนิดเดียวก็ถึงแล้ว มีเลี้ยวขึ้น ข้างบนนะครับ ชิดขวา มาถึงแล้วนะครับสำนักสงฆ์ภูกิ่งฟ้าเดี๋ยวเราลงไป กราบขออนุญาตพระอาจารย์เพื่อจะนอนแคมป์คืนนี้หนึ่งคืนนะ ถึงแล้วครับนี่เห็นไหมครับ นักท่องเที่ยว ที่เขานำรถมารถยนต์รถมอเตอร์ไซค์มาได้นะครับขอให้สูงเข้าไว้
วันนี้เงียบเหรอคะพระอาจารย์
ก็มาเรื่อยๆจ้ะ มาเรื่อยๆแต่ห่าง
หน้าฝนมีหมอกไหมคะพระอาจารย์
ก็เมื่อเช้าก็เต็มอ่ะจ้ะ เมื่อเช้าเต็มนี่เลย
ผมก็ทำเกี่ยวกับจุดจอดนอนครับ
หมอจัดนอน
จอดนอนผมนอนในรถนะครับ
อ๋อ
ผมก็จะขออนุญาตพระอาจารย์นอนสักคืนครับ
ได้จ้า
ตรง ที่เขาทำเบิกใหม่นั่นได้ไหมครับ
ได้จ้า
เพราะว่าผมเคยปั่นจักรยานมาแล้วเห็นวิวสวยดีครับ
ก็ จ้าตอนนั้นก็ทำ ห้องน้ำไว้2 ห้อง
อ๋อพระอาจารย์อนุญาตไหมครับ
จ้าอนุญาตจ้า
<laughs> ครับ
ก็ห้องน้ำห้องท่าใช้ได้หมดนะ
ครับ
แล้วที่นี่ก็อำนวยความสะดวกให้ญาติโยมทุกคนนะ
ครับ
เพราะว่าเปิดเป็นสาธารณประโยชน์นะ
ครับ
ก็ได้มาพักผ่อนกันเนาะ
ตอนเช้ารบกวนแต่เช้าถ่ายหมอกถ่ายอะไรให้เขาดูหน่อยนะครับ
ได้จ้าสะดวกเลยนะช่วยกันเผยแผ่เนาะ
เป็นจุดท่องเที่ยวของอำเภอคอนบุรีเรานะครับ
จ้าก็ดีจ้ะที่โคราชเขาก็เคยมานอนพักนะ ในเมือง เขาก็มาถ่าย เพจอะไรเขาไม่รู้นะก็อนุญาตเขาทำได้จะช่วยกัน บอกว่าโคราชมีอะไรน่าเที่ยวเนาะบุรีเรา
ผมขออนุญาตถวายเลยนะครับ
มีบุญแล้วก็สร้างบุญต่อนะ สะสมบุญสุขโขปุญญสอุจโยการสะสมบุญนำสุขมาให้นะ ก็หมั่นสร้างความดีเรานะ ไม่มีขายนะอยากได้สร้างเอาเองนะคือเป็นกุศลจิตของเราตั้งจิตดีแล้วนะ นี่ก็คือกุศลกรรมการกระทำที่ดี สาธุสาธุขออนุโมทนาบุญนะ
ประกราบมาไหว้ เมื่อกี้ขออนุญาตพระอาจารย์ละตอนนี้มาขอพรพระอาจารย์บอกให้โชคดี พระอาจารย์บอกว่ามีพระอัฐิในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ด้วยนะครับแล้วก็พระบรมสารีริกธาตุสมาชิกหรือนักท่องเที่ยวเข้ามากราบมาไหว้ขอพรนะครับณที่ตรงนี้ก็มีองค์จำลองของย่าโมด้วยนะครับให้กราบไหว้ ผมมาช่วงนี้ก็ท่องเที่ยวว่างก็จะถ่ายรอบๆให้ดูตรงนี้เป็นจุดชมวิวนะ พระศิวรีช่วงนี้ฝนตกเขียวอุดมสมบูรณ์อยู่นะฝั่งโน้นเป็นอ่างเก็บน้ำซับครัวนะ ผืนป่าข้างหน้าก็เป็นผืนป่าทับลาน นี่ข้างล่างนี้เป็นหมู่บ้านหนองโบด ตรงนู้นเป็นโรงเรียนหนองโบดนะครับ สวยงามครับ ถ้าคืนนี้ฝนตก ตอนเช้าจะ ออกมาถ่ายบรรยากาศตอนเช้าให้ดูนะครับ ก็ ทิวทัศน์และบรรยากาศผมว่าไม่เป็นรองจังหวัดอื่นๆนะครับ อันนี้เป็นพื้นที่ของอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมานะไม่ใกล้ไม่ไกลมาเที่ยวกันได้นะ
อ้วนเอ้ย
นอนไม่หลับก็มานอนกับพระอาจารย์ได้นะ พระอาจารย์อนุญาตแล้วไปตั้งแคมป์
อยู่ที่ไหนก็เล่นได้ขอให้มีสัญญาณ
บนนี้มีสัญญาณโทรศัพท์ไหม น้องการ
มีไหมครับ ไม่มีครับ
ฮะ
ไม่มีแล้วน้องการเล่นได้ไงครับ
ไม่มีเลย เอาติดต่อ
อันนี้ไม่ใช่เน็ตครับ
มาถึงแล้วนะครับ ภูกิ่งฟ้า ตรงนี้เป็นเขื่อนลำแชะนะครับทิวทัศน์ของเขื่อนลำแชะ ฝั่งโน้นเป็นหมู่บ้านมาบกราด ฝั่งโน้นที่เขาไปล่องแพเข้า น้ำตกวังเต่านะครับ ฝั่งซ้ายมือนี่จะเป็นเขาประดูนะครับพระองค์ขาวฝั่งนู้นเลยถัดไปอีก แต่เขาลูกนี้บังก็เป็น ผาสามเกลอนะครับเป็นสถานที่เที่ยวของอำเภอคอนบุรีอีกหนึ่งที่นะครับ นี่ครับสวยนะครับ ถ้า ฝนตก เมฆลอย จะได้เห็น ทะเล หมอกไหมครับ ลุ้นดูนะครับ นี่นะครับความสวยงามธรรมชาติ สถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอคอนบุรีนะครับ มาได้นะครับไม่ไกลจากตัวเมือง เดี๋ยวผมจะไปดู กิโลเมตรที่จับไว้ว่าห่างจากอำเภอคอนบุรีที่ผมจับมานะเนาะ จะกี่กิโลเมตรนะครับ เส้นทางถ้าเกิดมาจาก ฝั่งนู้นจะลาดยางนะครับ ทางสะดวกครับ ตรงนี้ก็เป็นโรงเรียน หนองโบดครับ สวยครับพื้น เมื่อสักครู่ไปดู เลขไมล์ที่จับกิโลเมตรมาจากปั๊มปตท.ถึงที่จุดจอดนอน ระยะทาง 16 กิโลเมตร
อันนี้ผสม
เมนูอะไรเนี่ย
ยำยำยำ
ยำหมูยอยำวุ้นเส้น
ร้อน
อีกเมนูลูกชิ้นปิ้ง
อันนี้นั่งกินครับยืนไม่ไหว
นั่งกิน
ลูกชิ้นนั่งกิน
อันนั้นกำลังยำ วุ้นเส้นยำหมูยอ เอากำลังกินนะครับ ไม่เอาไม่ เอาไม่ไม่ ไม่เอาไม่ ตอนนี้บรรยากาศ 6 โมงเย็น เสียงตามสายหมู่บ้านหนองโบดก็ ประกาศให้ชาวบ้านได้ รู้ข่าวสาร นี่ครับเป็นไฟหมู่บ้านข้างล่างนะครับ สวยอยู่ครับ พระจันทร์ก็ ขึ้นแล้วครับ ลมโชยดีครับ แต่ฝนตกล้อเขื่อนครับที่ผมพักภูกิ่งฟ้านี่ไม่ตก
พี่ไก่หาไม่เจอหรอ
เงียบดีเนาะเอามอไซค์มาลึก
มองเห็นแสงสว่าง
ไหนมันรักลูกชิ้นอะไร ยืน
ลูกชูเลยที่ลูกชิ้นอะไร
อะไรนะ
อันนี้บุญลำ
ลูกชิ้นหมูเอ็น
อันนี้ลูกชิ้นนั่งกินครับไม่ใช่ลูกชิ้นยืนกิน
นั่งกินเนาะ
ของดีน้ำจิ้มรสเด็ด
ของดี
ตามแม่ประนอม
กิน
ลมมันขึ้นมานี่นะก็ตอนแรกลมมันลงไปที่เนี่ย
เดี๋ยวลมก็มาดึกๆอ่ะ หนาวเลยละ ตอนนี้ 3 ทุ่มครึ่งแล้วจะง่วงๆกันหน่อยละ ทั้งลูกและหลานก็นอนสบาย เดี๋ยวปิดไฟให้เขา หลับนอนกันก่อน สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าทุกๆคนครับตอนนี้มาเก็บภาพบรรยากาศ รอบๆให้ดูนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงเช้า เสียดายเมื่อคืนฝนไม่ตกครับไม่เห็นบรรยากาศเมฆนะครับนี่นะครับ ตอนนี้อากาศตอนเช้าเป็นแบบนี้ครับ เมื่อคืนนอนหลับสบายดีครับเย็นสบายครับ อากาศ น่าจะประมาณ22 20 22 องศานะครับเย็นสบายครับลมโชยดีครับ แต่ช่วงหัววันมียุงหน่อยนะครับ ให้ติดยากันยุงมันด้วย ยุงเยอะอยู่แต่พอ2 ทุ่ม 3 ทุ่มไปแล้วก็ ไม่มีแล้วครับ
กลับไปกินบ้านหรือเปล่า
เช้านี้ข้าวต้มนะครับ อะไรเหลือๆก็ใส่ไว้ใส่ไปนะ ปิดตรงนี้วะ
กล้วย
กินข้างเตาเลยนะ
เอาลูกออกหน้า
อันไหนมันไม่ยิ้มไม่เอาเอาออก เราก็เอาอันยิ้ม
นั่ง
อร่อยไหม
มีเวลาคอยออกหน้าปะ
อร่อยไหม
ไปไหนแล้ว โอ้โหบอกให้ชิมมันยังไม่ได้บอกให้กิน
<laughs> ชิมไม่เยอะแล้วไง <laughs> เอาดิกินเลย
เดี๋ยวลงมากินข้าวลูกเดี๋ยวลงมาเร็วๆ ทำอะไรอะ
กลบกองไฟ ตอนนี้จะพาทุกคนมาเก็บภาพสกายวอล์กครับ พามาชมจุดชมวิวนะครับตรงนี้เป็น จุดชมวิวสกายวอล์กครับ ตอนนี้เป็นเวลา2 โมงเช้านะครับเมื่อคืนพลาด ฝนไม่ตกครับ ฝั่งนู้นจะเป็นอ่างเก็บน้ำ ทับครัว ตรงนี้เป็น ชายเขื่อนลำแชะครับ ถ้าฝนตกเมื่อคืนนะฝั่งนู้นจะมีกลุ่ม เมฆ วันนี้ก็ จะเป็นละอองหมอก นี่ครับบรรยากาศรอบๆทิวทัศน์ ครับทริปนี้ ง่ายๆครับพามาเที่ยว ภูกิ่งฟ้านะครับ1 คืน ไม่ได้เตรียมอะไรมามากมายง่ายๆครับนอน1 คืนครับ เชิญชวนพี่น้องสมาชิกนะครับ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันได้ครับอำเภอคอนบุรีไม่ไกลนะครับระยะทางไม่ไกลผมจับกิโลเมตรมาจากอำเภอคอนบุรีถึง จุดที่เราจอดนอนเมื่อคืนนี้16 กิโลเมตรนะครับ มาได้ลองคำนวณระยะเวลา การเดินทางดูนะครับ เตรียมอาหารมาให้พร้อม แต่ช่วงกลางวันหัววันจะมียุงนะครับยุงมาก เตรียมยากันยุงมา ที่ป้องกันยุงได้ อากาศดีครับเตรียมผ้าห่มมาใคร หนาวเตรียมผ้าห่มมาเมื่อคืนพลาดครับ ฝนไม่ตก ก็เลยไม่ได้เห็นกลุ่ม เมฆ แต่ก็ได้ชมทิวทัศน์อยู่ครับ สวยงามนะครับ คลิปหน้า จะพาไปเที่ยวที่ไหนภายในอำเภอคอนบุรีครับมีที่เที่ยวเยอะ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยนะครับช่องTOM เที่ยวแชร์ สวัสดีครับ
Whoa, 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 whoa. On fire.